มาชมต้นไม้ที่ปลูกในกล่องโฟมกันนะคะ อันนี้เป็นกล่องโฟมนะคะ กล่องโฟมที่เขาไม่ใช้แล้วค่ะ ก็อันนี้เราปลูกพลูคาวนะคะ ตักน้ำรดก่อน แต่แต่ข้างบนนี้เป็นผักไชยานะคะ ผักไชยา คะน้าเม็กซิกัน คะน้าเม็กซิโก หากินห้างตามห้างสรรพสินค้าไม่มีนะคะ ยังไม่ขึ้นห้างค่ะ เป็นผักที่กินแทบจะทุกวันนะคะ กินกับซุปหน่อไม้ แกงเห็ด น้ำพริก ต้มมาม่า ต้มข้าว ได้ทุกเมนูค่ะ ราดหน้านะคะ ป่นแจ่ว ซุปบักมี่บักเขือได้หมด กะคนมักกินผักนะจ้า เฮาจะบ่ติดยอดยอดมันเด้จ้ะ อันนี้จะรีเอาแต่ใบใบ เด็ดยอดก็ได้ เป็นหยังข้อยคือบ่เด็ดยอด ข้อยอยากให้มันสูงแหมจ้า ปล่อยให้มันสูงโลด สูงท่วมหัวพู้นล่ะ ให้มันเป็นร่ม แล้วให้ใบ พอมันสูงสูงเราก็จะแตะ ตัดให้มันเป็นพุ่มพุ่ม มันก็จะร่ม เวลามาเก็บก็เก็บในร่มบ่ต้องตากแดดนะ ไอเดียข้อย เก็บผักในร่มไม่ต้องร้อนแดดนะคะ นี่ เก็บผักแบบสบายๆ เออ ทางนี้ก็เยอะแล้ว ปลูกในสแลนนะคะ แต่ก่อนก็ไม่คิดที่จะปลูกในสแลนหรอกค่ะ ว่าจะปลูก ตามแปลงธรรมดา สแลนนี้ว่าจะปลูกผักเคล แต่ทดลองปลูกผักเคลแล้วมันไม่ไหวค่ะ มีตั๊กแตนมีแมลงมากินมัน ผักเคลไม่รอดมันก็เลยกลายเป็นพื้นที่ตรงตรงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ว่าง พอมันว่างก็คิดว่าจะเอาอะไรมาปลูกหน้าดีกว่ามันเป็นพื้นที่ว่าง ก็เลยเอาคะน้ามาลง พอมาลงมันก็ได้กินยอดอยู่ค่ะ มันก็แซ่บอยู่ มันก็แตกดี ยอดมันก็อร่อยนะคะ แล้วแต่คนชอบ เนี่ยค่ะ ชมต้นไม้ บ๊ายบาย